สุดยอดมากเลย วันนี้โหนกระแสคุณแพรของเรา แต่งตัวรัดมากโหนกระแสวันนี้ เป็น คาบเรียนวิชาพระพุทธนะคะ เจอกันว้าว แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคุณแพรสวยมากเลย จะรอติดตามนะคะ ว้าวว้าว เยี่ยมมากเลย อืมนี่แหละ ต้องเอาปริญญาเก้าไปนะจ๊ะ <laughs> นี่แหละโอ้ยเลิศจริงๆ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนนะคะ คนแต่งก็เก่งมากเลยแต่งนะ <laughs> อย่าว่าให้คุณก๊อฟนะ <laughs> เก่งอ่ะ นางก็สวยอยู่แล้วต้นทุนนะ เขาเรียกว่าต้นทุนต้นทุนชีวิตต้นทุนนะคะ ที่สวยงามคุณแพรนะคะ เขาเรียกว่า สวยทั้งกายและสวยทั้งใจไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ ไม่เคยมีเสียหายแอดย่าดูวูดดี้วูดดี้วูดดี้รายการวูดดี้ครั้งแรกนะคะ ที่หลายปีมากแล้วที่คุณแพรนะคะ ยังแชร์เก็บไว้เลยนะคะ ที่คุณแพรไปออกรายการนะคะ คุณแพรร้องไห้นะคะบอกว่า ตัวเองสุขสบายแต่เห็นพ่อแม่ลำบากอย่างนี้อะค่ะ วันนี้คุณแพรก็ได้ทำตามใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ได้ทำบ้านทำคฤหาสน์ตอนนี้กำลังทำคฤหาสน์ สิบกว่าล้านนะคะ ทั้งเป็นเรือนหอแล้วก็ ต้องเป็นงานแต่งด้วยนะคะ พ่อแม่มีความสุขแม่อารมณ์มีความสุขคุณพ่อมีความสุข แฟนก็มีความสุขแม่แม่ เอฟ ซี ก็มีความสุขกับคุณแพรนะคะเขาเรียกว่าสวยทั้งกายสวยทั้งใจนะไม่ว่าคนเรานะคะ แม้แต่ว่านุ่งขาวห่มเหลือง แต่ไม่มีจิตใจเป็นแบบเขาเรียกว่าไม่มีคุณธรรมประจำใจหรือว่าทำตัวเสียหายนะคะ วันนี้คุณแพรไปออกโหนกระแสวันนี้แอดย่าจะรอชมนะคะ ไปออกกับหนุ่มกรรชัย สุดยอดมากเลยมีใครมั่งนะคะ สนุกแน่ๆมีฮาแล้วก็มีสาระนะคะ โหนกระแสวันนี้เป็นคาบเรียนวิชาพุทธะ <laughs> พระพุทธว่าผิดว่าแล้วนะคะนะคะเจอกัน ว่าแล้วอย่าว่าแอดย่าเด้อคุณแพรคุณแพรนี่เป็นลูกนะคะ ไม่รู้ว่าคุณแพรอายุเท่าลูกชายคนโตแอดย่าหรือเปล่านะคะ แต่รู้ว่าคุณพ่ออายุเท่าแอดย่านะคะ เออก็คือนะแต่คุณแพรเป็นคนที่มีความคิดมาก ไม่รู้ว่าเกิดปีสองห้าศูนย์แปดหรือเปล่านะคะเนาะสองห้าศูนย์แปดนะคะ คือเลิศมากความคิดความอ่านนะคะ วิสัยทัศน์ได้ทุกอย่างขยันทำมาหากิน ขยันมากเลยนะคะ คุณแพรนะคะจะเกษียณอายุกี่ปีนะไม่ไม่เยอะไม่ถึงหกสิบนะ เห็นคุณแพรพูดนะแต่แอดย่าเคยวางเป้าหมายเกษียณอายุหกสิบนะคะ เกษียณคือเราไม่เหนื่อยไม่ หนี้สินต้องหมดอย่างนี้อะค่ะ แต่คุณแพรก็ทำรากฐานให้กับแฟนด้วยให้กับตัวเองให้กับครอบครัวนะคะคฤหาสน์หลังงามนะคะ หวังว่าคนได้ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็แต่งงานจัดพร้อมกันไปเลยนะคะ ผู้สาวนะคะสะใภ้นะคะ สะใภ้บุรีรัมย์นะจ๊ะคนสวยนะคะ วันนี้จะดูนะคะเลิศมากอ่ะ นะคะ ช่าง แต่งหน้าแต่งตัวประจำตำแหน่งก็สุดยอดเลิศทั้งคู่นะคะ ไม่ได้ชมคนเดียว เดี๋ยวคุณก๊อฟก็จะว่า เอ้ย ชมแต่คุณแพรไม่ชมคุณก๊อฟนะคะ สวยมากอ่ะ สวยเหมือนนางในฝันใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้โม้นะเนี่ยพูดจริงนะทำไมนางแต่งตัวขึ้นแล้วก็สวยมากอ่ะ เหมือนแบบ นะ สวยกว่าผู้หญิงบางคน วันนี้รอติดตามนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคุณแพรม มีแอดมีมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าแอดหอมมาเป็น เอฟ ซี ของน้องฟอร์ด เอฟ ซี ทั้งสองนะคะ ตั้งแต่ดูแต่มาติดตามดูคุณแพรตั้งนานแล้ว แต่เพียงแต่ไม่ได้ทำเรื่องเฉยๆนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ดูจนหลงแล้วค่ะ ดูจนหลง ตอนมันมีน้องฟอร์ดนี่แหละ ตอนเขาเลิกกันแอดย่าก็ร้องไห้นะคะแอดย่าไม่ดูอีกเลยและย่าไม่ทำคลิปอีกเลยนะคะ พอเขากลับมา คุยกันแอดย่านะคะ วันที่ แอปกันนะคะไอ้ที่เขาเรียกว่า พี เค กันครั้งแรกนะคะ นั่งน้ำตาไหลเลย แล้วก็ตอนไปออกรายการอาจารย์ยิ่งลักษณ์ที่พูดถึงน้องฟอร์ดนะคะแอดย่าก็ น้ำตาไหลเหมือนกันนะคะ ไม่ดิวติดตามเลยนะคะ เมื่อวานช็อต feel น้องฟอร์ดบอกว่า อย่าว่าให้อันน้องฝนเลยนะคะ ตัวเองอ่ะเลิกแป๊บเดียวไปมีใหม่วันนั้นหัวเราะกันนะคะ น่ารักนะ แล้วก็ไปดูทะเลไปเที่ยวทะเลจันทบุรีมีทะเลใช่ไหมโอ้เข้าท่า เดี๋ยววันหน้าถ้าไปจะไปเที่ยวทะเลนึกว่า เออนะนางจำไม่ค่อยได้นะคะ แต่นางเคยไปจันทร์ครั้งหนึ่งนะคะแอดย่าเคยไปจันทบุรีครั้งหนึ่งตอนพ่อของลูกยังอยู่เขาเหมารถไปนะคะ นี่แหละนะคะ สวยงามมากเลยเลิศนะคะ คุณแพรเพิ่งโพสต์สิบเจ็ดนาทีที่แล้วนะคะ สวยเลิศเลิศจริงๆ สวยจริงๆนะคะ คนแต่งก็สวยค่ะ <laughs> ไม่ได้ยอนะ ไม่ได้ไม่ได้โอยนะคะ พูดจากใจจริงค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณย่าจันหอมสตอรี่ เดี๋ยวคอยติดตามโหนกระแสนะคะ เจอกันค่ะบนโหนกระแสอยากดูมากเลย เดี๋ยวเดินเอ็ดย่าจะเดินทางไปขายของ เดี๋ยวจะไป ดูเอานะคะเนาะ วันนี้แต่งตัวสวยมากนางเลิศจริงๆค่ะ สะใภ้ บุรีรัมย์ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ดูและคอมเมนต์ใต้คลิปแอดย่าด้วยย่าจะได้รู้จักนะคะ ขอทุกคนมีความสุขขอคุณแพรเดินทางปลอดภัยนะคะ ให้คนดูเยอะๆเลยเด้อสวัสดีค่ะ